สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สุริบุตร Channel คลิปนี้ก็เป็นสรุป Dragon Ball Super The Movie ปี 2022 นะฮะ เพิ่งจะประกาศในคอมิคอนสดๆร้อนๆเลย และก็ได้เผยข้อมูลอย่างเป็นทางการครั้งแรกด้วย ก็มีแขกรับเชิญ3คนนั่นคือ คุณอาคิโออิโอคุของสำนักพิมพ์ชูเอชะที่จัดพิมพ์นิตยสารจัมป์กับคุณโนริฮิโร่ฮายาชิดะจากโตเอแอนิเมชั่นรวมถึงคุณป้ามาสโกะโนสวะผู้ให้เสียงโกคูภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับ ในการเปิดตัวเนี่ยก็มีการเกริ่นว่าต้องการทำภาคต่อในทันที หลังเขียนบทของ Dragon Ball Super Broly ไปแล้ว movie ใหม่ก็อยู่ในกระบวนการสร้างอยู่นะครับ หวังว่าผู้คนจะตื่นเต้นและสนุกกับมัน และก็ได้เปิดเผยตัวละครก็คือปัง ใส่ชุดเข้าเรียนอนุบาล สังเกตที่ทรงผมนะครับว่าคล้ายกับบีเดลขึ้นมาแล้ว แล้วก็เริ่มคล้ายกับตอนจบดราก้อนบอลไปเรื่อยๆ แล้วก็มีภาพของพิกโกโร่แบบทั้งใส่เสื้อคลุมและไม่ใส่เสื้อคลุม เราจะเห็นว่าที่แขนของเขาเนี่ยมีสีเหลือง กลายเป็นสีตามต้นฉบับมังงะไปแล้ว หลังจากที่โทเอะเนี่ยระบายสีชมพูมาตลอดครับ ก่อนหน้า Dragon Ball Super ฉบับทีวีเนี่ยก็ระบายสีผิดเป็นสี turquoise แต่ว่ามังงะเนี่ยระบายสีน้ำเงินมาตลอดครับ พอมา Dragon Ball Super Broly ก็ระบายสีน้ำเงินตามมังงะครับ แต่สังเกตว่ามือพิกโกโร่ยังเป็น 5 นิ้วเหมือนเดิมครับ ในขณะที่พิกโกโร่ฉบับมังงะมี 4 นิ้ว สรุปว่าแก้ทั้งทีเนี่ยก็แก้ไม่หมดอีกนะครับ อีกภาพก็คือคูริลินเนี่ยใส่ชุดตำรวจที่เปลี่ยนไปก็คือรอบๆตาขาวของคูริลินเนี่ยระบายสีขาวแล้ว ก็ลองดูภาพนี้เปรียบเทียบได้เลยนะฮะ และได้เปิดเผยบ้านของพิกโกโร่ใกล้แม่น้ำที่โทริยาม่าออกแบบเองทั้งหมด รวมถึงตัวละครใหม่ที่ยังไม่เผยชื่อสองคนนี้เนี่ยใส่ชุดหมายเลข1กับ2ด้วย เหมือนว่าจะเป็นคนขององค์กรอะไรสักอย่างนะฮะ มีหัวคล้ายกับตัวร้ายในมาชิงก้าแซดแต่ว่าหน้าตาเนี่ยแนวฮิโตะอีกแล้วนะฮะ มีสวมผ้าคลุมสีแดงกับสีน้ำเงิน มีอาวุธเป็นปืนที่หมุนด้านหลังยิงเอา อย่าบอกนะครับว่าเอามายิงโกคูที่แพ้ปืนอีกนะฮะ แต่ไม่มีบอกนะครับว่าตัวดีหรือตัวร้าย คือชื่อเนี่ยก็ยังไม่มีครับ movie ภาคใหม่ชื่อว่า Dragon Ball Super Super Hero มีคำว่า Super 2 ตัวฮีโร่เนี่ยเป็นคำเอกพจน์ และเป็นตัวละครใหม่ขององค์กรนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ แต่ว่าที่แน่ๆ มีการส่งข้อมูล artwork ของโทริยาม่าของชูเอชาให้กับโตเอแอนิเมชันด้วย และโทริยาม่ามาช่วยกำกับภาพวาดของ concept art ทั้งหมด เหมือนกับ movie ก่อนหน้านี้ ทั้ง Battle of God การคืนชีพของฟรีดและก็ Dragon Ball Super Broly ยังคงใช้ลายเส้นเดิมกับภาคโบลี่ด้วยครับ teaser ที่ออกมาสั้นๆ ให้ดูการขยับของโกคูจะใช้ CG 3 มิติมาช่วย ก็ยังไม่มีเผยข้อมูลอะไรมาก ยังไม่มีพล็อตเรื่องอะไรทั้งสิ้น ซึ่งคุณป้ามาสโกะก็ให้สัมภาษณ์ว่ามันจะต้องเจ๋งแน่นอน เพราะว่าโกคูเนี่ยก็เป็นตัวละครที่สำคัญของคุณป้ามากครับ คุณอากิโกะกับฮายาชิดะก็ทิ้งท้ายว่าต้องการให้ภาคใหม่นี้เนี่ยก้าวข้ามไปอีกขั้นจากภาคโบลี่ ขอให้ผู้ชมติดตามดูได้เลยครับ มันต้องออกมาสนุกและตื่นเต้นแน่นอนครับ ข้อมูลของ Dragon Ball Super 2022 ก็มีเท่านี้ครับ ส่วนจะฉายเดือนไหนยังไงเนี่ยก็ยังไม่มีระบุนะฮะ ก็ต้องรอดูว่าสถานการณ์โควิดในญี่ปุ่นจะเป็นยังไงบ้าง ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ ไว้ถ้ามีอะไรอัปเดตก็จะมาสรุปให้ฟังอีกครั้งนะฮะ เพื่อนๆสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือน และกดเห็นโพสต์ก่อนเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ